เราก็มาถึงชายหาดแล้วนะคะ ชายหาดของเมือง เดลยา เพลยาเดล แล้วนะคะ นี่ชายหาดเนาะ ทะเลสวยมากนะคะ มาให้เห็นด้วยกันเลย ทางนู้นจะเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเกาะ ไปดำน้ำดูปะการังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือรอขึ้นเรือนะคะ เป็นร้านอาหารชายหาดนะคะ โอเค
That's the ferry to Cozumel.
ค่ะ ลมแรงนะคะ แต่ว่า ลมเย็นมากเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ยอดเลยค่ะ ก็มีคนเล่นวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ หาดทรายขาวสะอาด แล้วก็ทรายนุ่มมากเลยนะคะ
Uh, boat.
ก็จะมีร้านค้าสินค้าที่ขายอยู่ตาม อันนี้เป็นหมวกเม็กซิกันนะคะ เราก็มาที่เมืองแคนคูนนะคะ ก็จะมีเอ่อของที่ระลึกมากมายนะคะ
I follow her.
มีขายมะม่วงด้วยนะคะ
Ah, yo te aviso.
Yeah, that's pretty cool.
Uh, take a trip to Tulum, you know.
¿Quieres sacar la foto? ¿Quieres la foto?
อันนี้นะคะ เขาก็ทำซิก้านะคะ เป็นบุหรี่ชนิดหนึ่งนะคะ จากใบยาสูบที่เขา
Oh,
ตากแห้งไว้นะคะ
There.
อันนี้นะคะ
Ready for the last one?
นี่นะคะ
All right.
ซิก้าค่ะ
Do us the honors.
คุณลุงใจดีมากเลย คุณลุงให้ยืมซิก้าถ่ายรูปด้วยนะคะ อันนี้ก็ขั้นตอนการทำเขาก็จะเอามาบดบดบดแล้วก็ม้วนกับเครื่องนี้นะ
He's making a cigar in. You want me to buy you a
From Brazil. You take a picture. You want a mask? Mask. Take a photo.